สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ต่อมาแอดระดาน้อยค่ะ ล่างให้เด่นสี่เด่นเก้า สองตัวสี่เก้าสี่สี่เก้าเก้า สี่ศูนย์สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปด เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปด บนให้เด่นเจ็ดเด่นแปด สองตัวเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า แปดศูนย์แปดห้าแปดหกแปดเก้า สามตัวมีสองศูนย์เก้า สี่เจ็ดเก้า สามหกแปดค่ะ ต่อมาชุดหลุดวงใน vip ค่ะ สองตัวมีสองสี่สามสี่สองห้าสามห้าค่ะ ส่วนวันนี้ให้เด่นเจ็ดค่ะ สามตัวมีสามเจ็ดแปดเก้าหกสามหนึ่งสามห้าสามหนึ่งหกเก้าหนึ่งห้า สองตัวมีเจ็ดแปดเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดสามเจ็ดเก้าหนึ่งหกกันเก้าสามหกสามหนึ่งห้าค่ะ ต่อมามาตามนัดค่ะ ล่างให้เด่นศูนย์ สองตัวศูนย์สี่ศูนย์ห้าค่ะ ต่อมาหนุ่มสุพรรณค่ะ สองตัวมีสามศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งค่ะ ต่อมา okลอตเตอรี่สิบเลขฮิตค่ะ มีเก้าเจ็ดเก้าสองห้าเก้าหนึ่งหกสี่เก้าสี่สองแปดเจ็ดสองห้าสองแปดสองหกค่ะ ต่อมาแอดอาริยาค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าห้าแปดล่างค่ะ งวดนี้บนสามตัวมีเจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง สองตัวมีสามศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ล่างมีสามหนึ่งสามสองสี่หนึ่งสี่สองค่ะ ส่วนใบนี้มีสองใบค่ะ ใบแรกให้สี่แปดสองแปดสี่สอง ใบที่สองให้ศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์แปด สองตัวเน้นเจ็ดศูนย์ค่ะ ต่อมาสูตรเลิกจนค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าโต๊ดเก้าหนึ่งหกและแปดห้าล่างค่ะ งวดนี้สามตัวมีเจ็ดหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้า สองตัวมีเก้าศูนย์เก้าสองเก้าสามเก้าห้าหนึ่งห้าค่ะ ต่อมาเก้าชุดตรงๆอาจารย์นิรนามค่ะ มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สามเจ็ดสามเก้าสามศูนย์ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าศูนย์ค่ะ ต่อมาแอดเงินค่ะ ให้แปดศูนย์ศูนย์แปดค่ะ ต่อมาแอดเนตรพารวยค่ะ สามตัวมีสามเก้าห้า สองตัวมีสามห้าสามเก้าค่ะ ต่อมาแอดปกเขียวสั่งมาบนค่ะ มีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์ สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ค่ะ ต่อมาอาจารย์เด่นค่ะ ให้เด่นสามเด่นเจ็ด สองตัวสามหนึ่งสามสองสามสี่สามห้าสามแปดกันเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าสามตัวมีหกห้าเจ็ดสี่เจ็ดเก้าห้าสามหนึ่งหกเจ็ดสามค่ะ ต่อมาลับเฉพาะสายทหารค่ะ ให้วิ่งห้าล่างให้ห้าเก้าเก้าห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าค่ะ ต่อมาเด่นบนเจ้าสัวค่ะ ให้เด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นเก้าเด่นหนึ่ง ต่อมาเด่นล่างเจ้าสัวค่ะ ให้เด่นเจ็ดเด่นสามเด่นเก้าเด่นสองค่ะ ต่อมาเซียนเลขวิ่งบนอย่างเดียว งวดที่ผ่านมาเข้าหกบนค่ะ งวดนี้ให้เด่นสามเด่นห้า สองตัวมีศูนย์สามแปดสามเก้าสามค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ